เอาจริงนะสมัยเนี้ยเก่งอย่างเดียวไม่พอนะแต่คุณต้องทำให้คนอื่นรู้ว่าคุณเก่งด้วยเราต้องนำเสนอตัวเองเป็นคือเอาจริงๆนะคนที่เขาเก่งระดับกลางๆเนี่ยคืออาจจะเก่งเกินค่าเฉลี่ยไปนิดนึงคุณอาจจะทำอะไรได้ดีสักอย่างในงานของคุณแต่คุณนำเสนอตัวเองเป็นคุณอาจจะ present ตัวเองเป็นหรือคุณอาจจะมีช่องทางออนไลน์หรือมีศิลปะในการ present ตัวเองทำให้คนในออฟฟิศหรือทำให้คนในที่ทำงานของคุณเนี่ยรู้ว่าคุณมีดีอะไรเชื่อไหมว่าคนกลุ่มนี้มีโอกาสมากกว่าคนที่เก่งที่เป็น expert อีกนะเว้ยคือต่อให้คุณเก่งมากๆแต่คุณเก่งอยู่แต่ในหลืบเนี่ยเก่งแต่ในที่ของตัวเองแล้วไม่รู้ว่าคุณสามารถทำอะไรได้โอกาสอ่ะมันก็จะไม่เข้ามาเว้ยคุณต้องสื่อสารให้โลกรู้ว่าคุณสามารถทำอะไรได้ดีและสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือคนกลุ่มนี้ที่สามารถนำเสนอตัวเองเป็นอ่ะมันคือความมั่นคงที่แท้จริงเลยนะเว้ยคือต่อให้คุณตกงานก็จะมีที่ใหม่มารอรับคุณทันทีหรือดีไม่ดีนะคุณสามารถออกไปทำของตัวเองได้เลยมันเกิดจากว่าคุณสามารถนำเสนอตัวเองเป็นไงพอคุณนำเสนอตัวเองเป็นคนเขาก็เชื่อใจคุณเขาก็อยากจะจ้างคุณอยากจะให้โอกาสคุณทุกคนพอเข้าใจไหมครับแล้วถ้าใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ
Expert เชื่อมทุกโอกาสให้กับคุณ ติดต่อเราเพื่อรับคำปรึกษาและเปิดโบรกเกอร์วันนี้